สวัสดีครับ วันนี้เราก็จัดแพ็คส่งสินค้าครับ เป็นกลอนประตูแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้ หกสิบกิโล ยี่สิบสี่โวลต์นะครับจำนวนอยู่ที่หก หกตัวนะครับ ตัวนี้เป็นมีทั้งหมด หก กล่องนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ
ข้างในเป็นยังไงครับ
เดี๋ยวดูดูข้างในก่อนก็ได้ครับ นี่นะครับ ข้างในเป็นอย่างนี้เป็น ยี่สิบสี่โวลต์ หกกิโลนะครับ
โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ
ครับ
หกตัว โอเคครับ
ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บสักแป๊บหนึ่งนะฮะ
นี่มีทั้งหมดนะครับ ลองนับให้ดูหน่อยครับ
หกนะครับ โอเคครับ
เดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้
อ่าเดี๋ยวค่อยเก็บนะ อันนี้ถือว่าหนึ่ง หนึ่งชิ้นนะครับ สองชิ้นนะครับ นี่นะครับ สามชิ้น สี่ชิ้น ห้าชิ้น หกชิ้น ทั้งหมดจำนวนหกชิ้นนะครับ ตัวนี้ ก็ราคาทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ ตัวนี้ ครับ ก็ ขอบคุณลูกค้าที่อยู่พระนครศรีอยุธยานะครับ ก็ขอบคุณที่ซื้อสินค้าของเรานะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะฮะ เราของจะจัดส่งให้เป็นวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะครับ ประมาณรอบบ่ายนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ